ข้อที่เก้าครับมาดูกัน ข้อเก้าบอกว่าจากการสำรวจผู้ที่ดื่มกาแฟยี่สิบคนข้อนี้น่าสนใจนะการดอกจันไว้เลยน่าสนใจมาก พี่เบิร์ดบอกว่าพี่มาวาดรูปแผนภาพให้ตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ามาดูกัน ดื่มกาแฟยี่สิบคนครับ พบว่าผู้ที่ใส่ครีม ในกาแฟเนี่ยน้อยกว่าสองเท่าอ่าใส่ครีมน้อยกว่าสองเท่าของผู้ที่ใส่น้ำตาลอยู่เจ็ดคนแสดงว่าอ่าความหมายของเขาก็จะมีสองเซตถูกไหมครีมกับน้ำตาลถูกป่ะอ่ะพี่เบิร์ดก็ให้ตัวนี้เป็นครีมครับ ตัวนี้เป็นน้ำตาล โอเคป่ะอ่าดูต่อ จำนวนผู้ที่ใส่ครีมและน้ำตาลในกาแฟครีมและน้ำตาลก็คือใส่สองอย่างเนาะโอเคป่ะ เท่ากับ จำนวนผู้ที่ไม่ใส่ครีมและไม่ใส่น้ำตาลอ่าตัวนี้หมายความว่าอะไรถ้าไม่ใส่ครีมก็คือ A prime ถูกป่ะ intersect ไม่ใส่น้ำตาลก็คือ B prime แสดงว่าถ้าเราคิดก็คือ A union B แล้วก็ prime ถูกป่ะโอเคป่ะเคลียร์เนาะอันนี้ก็คืออยู่ข้างนอกนั่นเอง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นครับถ้าอยู่ข้างนอกพี่เบิร์ดให้เป็น A ตัวนี้คืออะไรใส่ครีมและน้ำตาลคือ A intersect B ถูกป่ะพี่เบิร์ดก็ให้ตัวนี้เป็น A มันต้องเท่ากันเห็นป่ะโอเคป่ะตัวนี้คือ keyword มา โอเคเนาะ ได้เนาะได้เนาะ ส่วน ตัวนี้ครีมเราก็ไม่รู้เราก็ให้เป็น B ก็ได้ตัวนี้น้ำตาลเราไม่รู้เราให้เป็น C ก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้บอกว่ามันเท่ากันโอเคป่ะ เคลียร์เนาะ <coughs> เขาถามว่าจงหาจำนวนผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟถ้าครีมในกาแฟเนี่ยก็คือถามว่า A บวก B เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ตัวแปรตัวนี้แล้วแต่นะน้องจะไปกำหนดเป็น x y z ก็ได้ไม่ผิดแล้วแต่น้องเลยอ่ะทีนี้เราก็ย้อนกลับมา ตั้งสมการข้อหนึ่งครับผมข้อหนึ่งบอกว่าอะไร จำนวนผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟอ่ะครีมในกาแฟก็คืออะไรครับ A บวก B ถูกป่ะ น้อยกว่า สองเท่าของผู้ที่ใส่น้ำตาลอยู่เจ็ดคนแสดงว่าน้ำตาลคืออะไร A บวก C ถูกป่ะสองเท่าก็คือสองคูณด้วย A บวก C ต้องมากกว่าผู้ที่ใส่ครีมในกาแฟก็คือ A บวก B ครับก็คือลบ A บวก B อยู่เจ็ดคนก็คือเท่ากับเจ็ด โอเคป่ะอ่ะกระจายเข้าไป ตัวนี้ก็เป็น สอง เอ บวก สอง ซี ลบ A แล้วก็ลบ B ถูกป่ะเท่ากับเจ็ดเคลียร์เนาะอ่ะลบกันปุ๊บก็จะเป็นอะไรครับ A ถูกป่ะ ได้เนาะ A แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นอะไรครับลบ B แล้วก็บวก สอง ซี เท่ากับเจ็ด อ่าตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคป่ะ และทีนี้ ดื่มกาแฟทั้งหมดเนี่ยยี่สิบคนถูกป่ะแสดงว่า universe มันคือยี่สิบเราก็จับทั้งกรอบเนี่ยครับบวกกัน a บวก a เป็น สอง เอ ตัวนี้บวกกันก็คือ b ถูกป่ะแล้วก็บวก c ได้เท่ากับยี่สิบ โอเคป่ะได้เนาะได้เนาะ ทีนี้ทำยังไงดีเออทำยังไงดีครับเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเอาสมการที่หนึ่งคูณสองได้ไหม เออเพื่อเราจะให้อะไรเท่ากัน เออเราจะให้อะไรเท่ากันครับอ่าลองดูนะพี่เบิร์ดบอกว่าเอาสมการที่ หนึ่งคูณสองได้ไหม เออน้องก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องการ a บวก b ถูกป่ะถูกไหม ถ้าน้องต้องการ a บวก b เนี่ยน้องต้องทำอะไรให้หายไปน้องต้องทำ c ให้หายไปเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดบอกว่าตัวนี้ให้เป็นสมการที่สองก่อนก็ได้ครับ เอาไอ้ตัวเนี้ยคูณสองครับผมสมการที่สองคูณสอง ก็กลายเป็นเท่าไหร่ สี่ เอ บวกด้วย สอง บี โอเคป่ะแล้วก็บวกด้วย สอง ซี เท่ากับสี่สิบ สมการที่สาม เคลียร์เนาะนี่ไง สอง ซี เท่ากันแล้วจับไปทำอะไรกันดีลบกันไหมลบกันครับผมสมการที่สามลบสมการที่หนึ่ง สี่ เอ ลบ A ก็คือ สาม เอ สอง บี ลบกับลบ B ก็จะเป็น สอง บี บวก B เป็น สาม บี สี่สิบลบเจ็ดคือสามสิบสามนี่ไงโอเคป่ะอ่ะพี่เบิร์ดขอย้ายมาตรงนี้นะ เอาสามหารตลอดครับก็จะกลายเป็น A บวก B เท่ากับสามสิบสามหารสามก็คือสิบหนึ่ง สิบหนึ่งนั่นเองก็จบครับตอบสิบหนึ่ง ข้อนี้ เคลียร์ป่ะ ข้อนี้น่าสนใจนะเป็นการ ที่เราจะดูว่าเฮ้ยเราเข้าใจไอ้ตัวนี้ไหมเพราะว่าตัวเนี้ยมันยากตรงที่มันจะต้องมาวาดแผนภาพตัวเนี้ยให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็กำหนดตามที่โจทย์เขาต้องการหานั่นเองโอเคป่ะได้นะได้นะอ่ะค่อยๆดูครับผมตอบสิบหนึ่งครับผมน้องบอกทำไมสิบหนึ่งเออทำไมสิบหนึ่งเพราะว่าเราชินไงในการที่เราฝึกอ่ะพี่พี่ฝึกทหารเรือทหารเรือเขาจะเรียกสิบหนึ่งแทนสิบเอ็ดหรือว่าสิบเอ็ดกับสิบเจ็ดนำเลขมันคล้ายๆกันเขาก็เลยให้นับสิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่ง สามสิบหนึ่งก็ว่ากันไปโอเคป่ะอ่ะลุยกันต่อครับผม อ่ามาดู ใครรู้สูตรลัดนี้นะโหแทบจะตอบได้แล้วดูปุ๊บตอบปั๊บแต่เดี๋ยวเอาแบบที่โรงเรียนสอนก่อนนะที่โรงเรียนสอนเขาก็จะสอนว่าอะไรครับ นักเรียนผู้หนึ่งไปพักตากอากาศที่พัทยาสังเกตว่าช่วงที่พักมีฝนตกอ่ะฝนตกนะ สิบสามวัน โดยไม่มีวันใดที่ตกทั้งเช้าและบ่ายคือถ้าฝนตกเช้าตอนบ่ายจะไม่ตก โอเคป่ะมันก็คือถ้าเช้าตกเช้าบ่ายก็จะไม่ตกถ้าตกบ่ายเช้าก็จะไม่ตกโอเคป่ะ มีสิบหนึ่งวันที่ฝนไม่ตก ช่วงบ่าย ก็แสดงว่าอะไรครับไม่ตกช่วงบ่ายก็แสดงว่าตกเช้าถูกป่ะ แสดงว่าตรงนี้ตกเช้า มีสิบสองวันที่ฝนไม่ตกช่วงเช้าก็แสดงว่าตกบ่าย โอเคไหมถ้าที่โรงเรียนสอนเขาก็บอกว่าอ๋อก็ไม่ยากอะไรเราก็ลองวาดเซตให้ถูกต้อง แต่จริงๆเซตถ้าวาดสองเซตเกี่ยวกันแบบนี้พี่เบิร์ตบอกว่ามันไม่ถูกทันที ถูกไหม จริงๆมันจะต้องเป็นรูปแบบนี้สองเซตเออโทษทีมันจะต้องเป็นรูปสองเซตที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเดี๋ยวจะวาดให้ดูทีหนึ่งว่ายังไง อันแรกครับให้เป็นตกเช้า ตรงนี้ก็ให้เป็นตกบ่าย โอเคป่ะ <coughs> เราบอกว่าตรงนี้ให้เป็นอะไรดี เออตรงกลางจริงๆต้องเป็นทั้งอะไรนะไม่ตกเช้าแล้วก็ไม่ตกบ่ายถูกป่ะอ่ะพี่เบิร์ตบอกว่าตรงนี้ไม่ตกเช้าและบ่าย ไม่ตกเช้าและบ่าย โอเค ดูกันครับเราบอกว่าให้ตรงกลางเป็น x ก็ได้ เคลียร์ไหม ฝนไม่ตกช่วงบ่ายแสดงว่าก็ตกช่วงเช้าตกช่วงเช้าเป็นสิบเอ็ดถูกป่ะไปแล้ว x ก็คือสิบเอ็ดลบ x ถูกป่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับก็เป็นทั้งหมดสิบสองก็ต้องเป็นสิบสองลบ x เคลียร์เนาะโอเค เพราะฉะนั้นครับวันที่ฝนตกก็คืออะไรครับ วันที่ฝนตกก็ต้องเป็นตกเช้าบวกตกบ่ายถูกป่ะ <coughs> น้องบอกว่าวันที่ฝนตกเป็นพิเศษโลโซ <laughs> วันที่ฝนตก ไหล ลงที่หน้าต่างน้องบอกว่าอย่าร้องเลยพี่ทำต่อเถอะวันที่ฝนตกคือตกเช้าบวกตกบ่าย ถูกป่ะเพราะว่าโจบอกว่าอะไรตรงนี้มันคือมันไม่มีที่ตกทั้งเช้าและบ่ายถูกป่ะเราก็เลยบอกว่าให้เป็นตรงกลางไว้โอเคนะ ตกเช้าก็คือเท่าไหร่อ่ะตกเช้าคือสิบเอ็ดลบ x ตกบ่ายคือสิบสองลบ x ครับวันที่ฝนตกมีเท่ากับกี่วันสิบสามวันถูกป่ะสิบสามวัน <coughs> โอ้ขออภัยครับขออภัย ลบ x ลบ x เป็นลบ สอง x ย้ายมาฝั่งนี้เป็น สอง x ครับ รวมกันเป็นเท่าไหร่รวมกันเป็นยี่สิบสาม ย้ายสิบสามมาลบครับเป็นสิบถูกป่ะ แสดงว่า x ก็เท่ากับห้าครับ เพราะฉะนั้นวันที่ฝนตกคือห้าเคลียร์เนาะ โจถามว่าอะไรโจถามวันที่ฝนตกไหมไม่ใช่โจถามว่าจงหาว่านักเรียนผู้นั้นไปตากอากาศที่พัทยากี่วันอ่าดูนะเพราะฉะนั้นไปพักผ่อนก็คือกี่วันครับ ไปตากอากาศเนี่ยตากอากาศ มันจะต้องมีวันที่ฝนตก แล้วก็บวกที่ฝนไม่ตกถูกป่ะ เคลียร์ป่ะ ได้เนาะได้เนาะโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นครับเราบอกว่าตัวนี้คืออะไร <coughs> ตัวนี้คือวันที่ฝนไม่ตกนะมันตกคำว่าไม่ไปนะฝนไม่ตก โอเคป่ะตากอากาศครับวันที่ฝนตกก็คือสิบสามวันแล้วเราก็บวกไปห้าวันครับสิบสามบวกห้าก็คือสิบแปดวันนั่นเอง โอเคป่ะจบครับสิบแปดวันตอบสิบแปดวันแต่พี่เบิร์ตบอกว่าพี่ไม่อยากให้ทำแบบนี้เลยเพราะจริงๆแล้ววิธีการคิดแบบนี้มันไม่ค่อยถูกต้องที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะต้องเป็นสองเซตไม่เกี่ยวกันแบบนี้ นี่ นี่ อ่ะมันจะต้องเป็นสองเซตไม่เกี่ยวกันสมมุติว่าตกเช้าครับตัวนี้เป็นตกบ่าย โอเคป่ะแล้วมันจะต้องมีไอตัวข้างในครับสมมุติว่าโจทย์บอกว่าอะไร สิบเอ็ดวันฝนไม่ตกเช้า อ่ะสิบเอ็ดวันฝนไม่ตกช่วงบ่ายไม่ตกบ่ายก็เอามือปิดบ่ายแสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้รวมกันมันต้องเป็นสิบเอ็ดโอเคป่ะต้องมี A ตัวนี้ B ตัวนี้ตัวนี้ C ก็ว่ากันไปโอเคป่ะพี่เบิร์ดเลยให้วิธีลัดตรงนี้ครับผม <coughs> วิธีลัดพี่เบิร์ด trick จดไปว่า keyword จะใช้สูตรลัดนี้ได้เมื่อไหร่ อ่า ถ้า จุดจุดจุดจะไม่ จุดจุดจุด โอเคป่ะ ให้จำว่า n universe เท่ากับ n a prime บวก n b prime บวกด้วย n A union B แล้วก็หารสอง อ่า น้องบอกว่าจำยากไหมจำยากถ้าจำยากจำแบบนี้ครับ n universe เท่ากับตัวเลขที่ให้มา ตัวเลขที่ให้มาบวกกันหารสอง ตัวเลขที่ให้ มา บวกกัน หารสอง นี่ เรามาดูกันว่าใช้ยังไงถ้าวิธีจริงน้องก็อาจจะให้ตรงนี้นะวิธีจริงก็เป็น A ตัวนี้เป็น B ตัวนี้เป็น C โอเคป่ะถ้าวิธีจริงน้องก็ไปตั้งสมการอ๋อ ไม่ตกบ่ายก็คือ A บวก C เท่ากับสิบเอ็ดว่าไปโอเคป่ะ ได้เนาะไม่ตกเช้าก็คือไม่ตกเช้าก็มือปิดเช้า B บวก C เท่ากับสิบสองว่าไป วันที่ฝนตกก็คือ A บวก B เท่ากับสิบสามว่าไปแล้วแก้สมการสามตัวแปรว่ากันไปเนาะโอเคป่ะแล้วเราก็จะออกแก้สมการออกนั่นเองแต่พี่เบิร์ดบอกว่าทำแบบนั้นน่ะคือทำได้แต่ว่ามันทำช้าเดี๋ยววิธีจริงจะไปทำให้ดูในข้อถัดไปใช้หลักการเดียวกันก็คือหลักการนี้แต่อันนี้ให้วิธีลัดไว้ก่อนเลย N universe ครับ ตัวเลขที่ให้มาก็นี่ไงมีอะไรบ้าง <coughs> มีสิบสามมีสิบหนึ่ง สิบสองครับสิบสามบวกสิบหนึ่งบวกสิบสองครับหารสองจบ โอเคป่ะตัวนี้คือเป็นอะไรสิบหนึ่งคือ A prime B prime ตัวนี้ก็คือ A union B นั่นเองเขียนป่ะบวกกันได้เท่าไหร่ หนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่เป็นหก หกถูกป่ะรวมกันก็หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่งเป็นสามสิบหก สามสิบหกหารสองครับได้สิบแปดนั่นเอง จบป่ะบรรทัดเดียวเห็นไหมจบแล้ว บรรทัดเดียว โอเคป่ะสิบแปดคนจบไหมจบถ้าใครดูดีๆนะโหคิดในใจก็ได้เนี่ยเห็นไหมสิบ สิบ สิบเป็นสามสิบ สามสิบสี่ สามสิบหกหารสองเป็นสิบแปดวัน ไม่ต้องทดเลย โอเคไหมเก็ตป่ะแต่ว่าหลักการหรือ keyword คือถ้าจุดๆๆจะไม่ถูกป่ะเนี่ยถ้าตกเช้าบ่ายก็จะไม่ตกถ้าตกบ่ายเช้าก็จะไม่ตกนั่นเองโอเคเนาะถึงจะใช้หลักการนี้ได้ เคลียร์ป่ะเรียบร้อยครับไปดูข้อถัดไปเลย ข้อสิบหนึ่งครับอามาเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ตทำวิธีจริงให้ดูนะ <coughs> สิบหนึ่งบอกว่าจากการสำรวจห้องหนึ่งคือ มียี่สิบคนที่เลือกเรียนฝรั่งเศสหรือคณิตศาสตร์ก็คือเลือกเรียนอย่างใดอย่างหนึ่งถูกป่ะ อ่าโทษทีเลือกเรียน อ่าฝรั่งเศสหรือคณิตศาสตร์หรือคือรวมรวมคือ union ก็คือรวมกันโอเคถ้าเลือกเรียนฝรั่งเศสแล้วจะไม่เรียนคณิตศาสตร์ตัวนี้คืออะไร keyword คือถ้าจุดๆๆจะไม่ถูกป่ะเลือกเรียนฝรั่งเศสคณิตก็จะไม่เรียนถ้าเลือกเรียนคณิตฝรั่งเศสก็จะไม่เรียนเห็นไหมใช้ keyword สูตรลัดได้เลยถ้าจุดๆๆจะไม่ถูกป่ะทำวิธีจริงให้ดูกันครับ มีอยู่สิบเจ็ดคนไม่เรียนคณิตศาสตร์อ่ะมาค่อยๆว่ากันครับแสดงว่าตัวนี้ keyword บอกว่าสองเซตไม่เกี่ยวกันแน่นอน สองเซตไม่เกี่ยวกัน อ่าโอเคไหมพี่เบิร์ดบอกว่าตัวนี้ให้เป็นคณิตก็ได้ครับคณิต แล้วก็ฝรั่งเศส โอเคป่ะ Universe คือทั้งหมดกี่คนว่าไป เขาบอกว่า ตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B ตัวนี้มี C โอเคเนาะ มีสิบเจ็ดคนไม่เรียนคณิตศาสตร์เอามือปิดคณิตครับก็จะเหลือ B บวก C ถูกป่ะ B บวก C เท่ากับสิบเจ็ดคน เคลียร์เนาะ โอเคป่ะ แล้วมีอะไรอีกครับ มีอยู่สิบห้าคนไม่เรียนฝรั่งเศสเอามือปิดฝรั่งเศสครับก็จะเป็น A บวก C ถูกป่ะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสิบห้าคนนี่ไงสมการที่สองครับ เคลียร์ป่ะ เออแล้วอีกสมการหนึ่งอ่ะนี่ไงครับเลือกเรียนฝรั่งเศสหรือคณิตศาสตร์ก็คือ A บวก B ถูกป่ะ เท่ากับยี่สิบคนสมการที่สามครับ โจทย์ถามว่านักเรียนที่ไม่เรียนทั้งสองวิชาคือกี่คนอ่าไม่เรียนทั้งคู่เลยก็คืออยู่ข้างนอกถูกป่ะแสดงว่าเราต้องการหา C นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมอ้าวทำยังไงดี เราบอกว่าเออจับไอ้ที่มันไม่เกี่ยวข้องกันลบกันไปทิ้งไปก่อนได้ไหมถ้าเราบอกว่าตรงนี้ครับพี่เบิร์ตจับสมการที่สามไปลบสมการที่สองได้ไหม ได้ถูกป่ะอ่ะพี่เบิร์ตบอกว่าสามลบสองครับ A ลบ A ก็จะเจ้าไป ตัวนี้ก็จะได้ B ลบ C ครับ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบลบสิบห้าก็คือห้าสมการที่สี่ครับ โอเคป่ะเราอยากได้ C ถูกไหม อ่า C ตัวไหนเท่ากันแล้ว <coughs> ตัวนี้หนึ่งกับสี่ถูกป่ะเราอยากได้ C ก็คือจับสมการที่หนึ่งลบสมการที่สี่ได้ครับ B ลบ B ก็เจ้า C ลบกับลบ C เป็น สอง C ถูกป่ะลบลบเป็นบวก สิบเจ็ดลบห้าเป็นสิบสองครับเพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการ สอง C ก็ย้ายสองมาหา C เท่ากับหกคนนั่นเองก็จบครับ ตัวนี้ C เท่ากับหกคน เพราะฉะนั้นไม่เรียนทั้งสองวิชา ไม่เรียน ทั้งสองวิชา นี่ก็เท่ากับหกคนนั่นเองโอเคป่ะเรียบร้อย ตอบหกคนอันนี้คือวิธีจริง วิธีจริงเห็นไหมว่ามันต้องแก้สามสมการน้องลองเอาวิธีจริงมาทำข้อนี้ก็ได้นะพี่เบิร์ดให้เป็นการบ้านไว้ลองไปทำดูครับ มันจะได้ universe เท่ากันนั่นเองโอเคป่ะ universe ก็คือ A บวก B บวก C ว่าไป โอเคนะเอามาทำวิธีจริงแบบนี้ เคลียร์เนาะอ่ะมาดูกัน ทีนี้วิธีลัดเราอ่ะวิธีลัดเราเราก็บอกว่าเราขอวาดแผนภาพก่อนละกัน แผนภาพก็คือมีอะไร แผนภาพอ๋อมีฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสนี่ฟรานซ์ฝรั่งเศสมี math นะเออมี math มีเลขนะแล้วก็เป็นไงครับสองเซตไม่เกี่ยวกันนะตัวนี้เป็น universe นะโอเคป่ะ <coughs> แล้วมีอะไรครับสุดแล้วเราคือบอกว่าอะไรนะ n universe เท่ากับเป็นอะไร N A prime บวก N B prime หรือว่าแล้วก็ N A union B หรือว่าก็จับตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันครับยี่สิบบวกสิบเจ็ดบวกสิบห้าหารสองนี่ได้ไปตัวนี้โอเคป่ะ แล้วเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งถูกป่ะเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าได้ห้าสิบสองแล้วก็หารสองเท่ากับยี่สิบหก n universe น้องบอกว่าอ้าวพี่ไม่เห็นได้หกเท่ากันเลยถูกไหมใจเย็นๆใจร่มๆครับเพราะว่าตัวนี้คือ n universe ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันทั้งหมดแล้วคือยี่สิบหกโอเคป่ะแต่ว่าโจทย์บอกว่านี่ไงฝรั่งเศสหรือคณิตศาสตร์เนี่ยไปแล้วยี่สิบถูกป่ะก็คือไอ้สองตัวเนี้ยไปแล้วยี่สิบเพราะฉะนั้นข้างนอกก็คือหกนั่นเองจบป่ะ อ่าเพราะฉะนั้นข้างนอกครับ ข้างนอกก็จะได้เท่ากับยี่สิบหกเนี่ยไปลบยี่สิบก็คือได้หกคนนั่นเองก็จบนี่ไงก็คือไม่เรียนทั้งสองวิชาจบปะ เห็นไหมไวกว่ากันเยอะเลยแล้วก็น้องต้องฝึกใช้ให้เป็นด้วยโอเคนะโอเคนะ get ไหมไม่ยากไม่ยาก ได้นะอ้าวลุยต่อเลย อย่าลืม keyword คือถ้าจุดๆจะไม่มี A prime มี B prime มี A union B ปุ๊บหา universe ได้เลย หรือเขาให้ universe มามี A prime มี B prime น้องก็ต้องหาไอตัวข้างนอกได้โอเคนะ get เนาะ get เนาะอ้าวลุยกันต่อครับ ข้อสิบสองครับผมบอกว่าจากการสัมภาษณ์นักเรียนที่ชอบฟังเพลงเจ็ดสิบห้าคนอ่ะเจ็ดสิบห้าคนเนาะ มีไทยเดิมอ่ะไทยเดิมสี่สิบสองคนลูกทุ่งสามสิบสี่คนสากลยี่สิบเจ็ดคนแสดงว่าเป็นกี่เซตสามเซตเราวาดไปก่อนสามวง ตีกรอบล้อมคอกให้มันหน่อย โอเคป่ะมีอะไรบ้างนะมีไทยเดิม มีลูกทุ่ง มีสากล ถูกป่ะโอเคไหม ดูต่อครับ ไทยเดิมและสากลนะไทยเดิมและลูกทุ่งลูกทุ่งและสากลชอบฟังเพลงทั้งสามประเภทได้ keyword แล้วครับถ้ารู้สามประเภทก่อนง่ายเลยสามประเภทคือเจ็ดแสดงว่าตรงกลางคือเจ็ดครับโอเคป่ะ keyword ในการทำนะถ้าเป็นแผนภาพเราจะต้องหา A ถ้าสามเซตก็คือหาชอบสามก่อน A intersect B intersect C โอเคป่ะแล้วค่อยย้อนกลับมาข้างนอก โอเคเนาะอ่าไทยเดิมและสากลสิบสองคนครับไทยเดิมและสากลอยู่สองอันนี้สิบสองคนไปแล้วเจ็ดแสดงว่าตรงนี้ก็คือห้า ไทยเดิมและลูกทุ่งไทยเดิมและลูกทุ่งอยู่ตรงนี้สิบสี่คนไปแล้วเจ็ดตรงนี้ก็คือเจ็ด โอเคป่ะ ลูกทุ่งและสากลคือสิบคนไปแล้วเจ็ดตัวนี้ก็คือสามครับผม เคลียร์เนาะโอเคแล้วเราก็ย้อนกลับมาอีกอ่ะสากลมียี่สิบเจ็ดสากลมียี่สิบเจ็ดไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยสากลสิบ สิบห้าถูกป่ะแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นสิบสองครับผม ย้อนกลับมาครับลูกทุ่งมีสามสิบสี่ลูกทุ่งคือวงนี้ไปแล้วสิบสี่ สิบเจ็ดถูกป่ะสามสิบสี่ไปแล้วสิบเจ็ดก็ตัวนี้ก็ต้องเป็นสิบเจ็ด โอเคเนาะย้อนกลับมาครับไทยเดิมสี่สิบสองครับไปแล้วเท่าไหร่สิบสี่ สิบเก้า สี่สิบสองลบสิบเก้าตัวนี้เป็นสามเนาะยืมมาสามตัวนี้ลบหนึ่งเป็นสองครับได้ยี่สิบสาม โจถามว่าชอบฟังเพลงประเภทเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นฟังเพลงประเภทเดียว ประเภทเดียว ก็คือยี่สิบสามครับ บวกสิบเจ็ดบวกสิบสองฟังเป็นเพลงประเภทเดียวอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละฟังเพลงประเภทเดียวนี่นี่นี่ ประเภทเดียวถูกป่ะ ประเภทเดียวประเภทเดียวก็จับบวกกันทั้งหมดเลยได้เท่าไหร่เนี่ยได้สิบได้สิบสองทดหนึ่ง สามสี่ห้าห้าสิบสองคนนั่นเอง ก็ตอบ ไม่มีอะไรเลยเห็นป่ะแต่ keyword ก็คืออะไรครับต้องรู้ชอบสามก่อนแล้วค่อยย้อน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 ออกมาข้างนอกนั่นเองแล้วเขาถามอะไรก็ไปตอบตามที่เขาถามนั่นแหละไม่มีอะไรโอเคป่ะลุยต่อเลย ข้อที่สิบสามครับบอกว่าจากการสำรวจเกี่ยวกับเพลงโดยสอบถามสามร้อยคน พบว่าแต่ละคนชอบลูกทุ่งลูกกรุงไทยเดิมเอามาสามวงอีกแล้ว สามเซตสามเซต แล้วก็ตีกรอบล้อมครอบให้มันเหมือนเดิม ลูกทุ่งลูกกรุงไทยเดิมลูกทุ่ง ลูกกรุง ไทยเดิม อ่ามีอะไรต่อ เขาบอกว่าอะไรนี่นี่นี่ จำนวนสามร้อยคนพบว่าชอบลูกทุ่งลูกกรุงไทยเดิมอย่างน้อยหนึ่งประเภทอย่างน้อยหนึ่งประเภทแสดงว่าข้างนอกก็เป็นศูนย์นั่นเองโอเคป่ะข้างนอกเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องใส่มา โอเคป่ะข้างนอกเป็นศูนย์นั่นเองเคลียร์เนาะ พบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยชอบลูกทุ่งอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบคนลูกทุ่งนะพี่เบิร์ตแอบไปใส่อ๋อลูกทุ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคป่ะอะไรอีก เจ็ดสิบคนลูกกรุงอย่างเดียวอ้าวเจ็ดสิบคนลูกกรุงอย่างเดียวลูกกรุงอย่างเดียวคือตรงนี้อย่างเดียวคือเจ็ดสิบคนใส่ไปเลย โอเคป่ะ แปดสิบคนชอบไทยเดิมอย่างเดียวเอาไทยเดิมอย่างเดียวแปดสิบคนอยู่นี่ใส่ไปเลย สี่สิบห้าคนชอบลูกกรุงและไทยเดิมอ่าลูกกรุงและไทยเดิมคืออยู่ตรงนี้สี่สิบห้าคนสองวงนี้ถูกป่ะเราบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เราใช้หลักการจิ๊กซอว์ครับตรงนี้คือสี่สิบห้า เห็นป่ะสี่สิบห้าคน เพราะว่าเราไม่รู้นี่ว่าว่าว่ามันคือเท่าไหร่ถูกป่ะแต่รู้ว่าไอ้สองอันนี้รวมกันเป็นสี่สิบห้า ถ้าเป็นตามตำราเขาจะต้องต้องบอกว่าให้ไปหา x ออกมาแล้วก็ไปย้อนหาแล้วตัวแปรเราจะติดกันให้บลึ้มไปเลยพี่เบิร์ดก็เลยเลยใช้หลักการตรงนี้นะครับเรียกว่าหลักการจิ๊กซอว์เดี๋ยวมันจะต่อแล้วมันจะออกเองอ่ะลองดูต่อ สามสิบคน ชอบเพลงลูกทุ่ง และลูกกรุงแต่ไม่ชอบไทยเดิมอ่ะสามสิบคนนะ ลูกทุ่งและลูกกรุงอยู่ตรงไหนก่อนลูกทุ่งและลูกกรุงอยู่ตรงนี้เห็นไหมลูกทุ่งและลูกกรุงแต่ไม่ชอบไทยเดิมก็ปิดไทยเดิมครับแสดงว่าอยู่ตรงนี้เห็นปะแสดงว่าสามสิบคนอยู่ตรงนี้แหละ เคลียร์เนาะชอบลูกทุ่งและลูกกรุงแต่ไม่ชอบไทยเดิมก็ปิดไทยเดิมเห็นปะ เคลียร์เนาะต่อมา ห้าสิบคนไม่ชอบเพลง ลูกทุ่ง อ่ะห้าสิบคนไม่ชอบเพลงไทยเดิมและไม่ชอบเพลงลูกกรุงอ่ะห้าสิบคนนะไม่ชอบเพลงลูกกรุงและไทยเดิมก็ปิดทั้งสองอันนี้ อยู่ข้างนอกแสดงว่าก็ต้องอยู่อันนี้กับข้างนอกเลยถูกป่ะแต่ข้างนอกเนี่ยไม่มีก็คือศูนย์เพราะฉะนั้นห้าสิบก็คืออยู่วงนี้นั่นเอง เคลียร์ไหม โอเคป่ะจบแล้วโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าจะมีกี่คนที่ชอบเพลงลูกทุ่งและไทยเดิมลูกทุ่งและไทยเดิมคืออยู่ตรงนี้ แต่ไม่ชอบเพลงลูกกรุงแล้วก็เอามือปิดลูกกรุงเพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้ตรงเดียวถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่ เคลียร์ป่ะจบแล้วครับนี่ไงครบแผนภาพทุกกระบวนการ เห็นไหมข้อสอบอันนี้เขาออกแบบมาให้เราใช้วิธีการจิ๊กซอว์นั่นเอง ไม่ต้องให้เราไปกำหนดตัวแปรเป็น x อะไรมันจะวุ่นวายเห็นไหมหาแค่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็จบครับจับทุกตัวบวกกันเลยได้เท่ากับสามร้อย โอเคป่ะ เท่ากับทุกตัวบวกกันครับห้าสิบบวกตัวนี้รวมกันเป็นหนึ่งร้อยคิดในใจได้ไหม เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบวกแปดสิบคือสองร้อยสามสิบถูกป่ะ โอเคป่ะ ตัวนี้ได้ร้อยเนาะ โอเคป่ะได้ร้อยได้อะไรอีก ได้ร้อยห้าสิบ ได้ร้อยห้าสิบบวกแปดสิบเป็นสองร้อยสามสิบแล้วก็บวกไปอีกสี่สิบห้าครับ แล้วก็บวก x จบเนาะย้ายข้างไปครับตัวนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ย้ายสลับแบบนี้นะปุ๊บแล้วตัวนี้รวมกันเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าถูกป่ะย้ายเป็นลบครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะหา x ออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบห้านั่นเอง ก็จบ โอเคป่ะยี่สิบห้าตอบแล้ว เคลียร์เนาะไม่ยากใช้ทริคก็คือการต่อจิ๊กซอว์ โอเคเนาะโอเคเนาะอ่าเรียบร้อยครับหรือน้องจะคิดในใจทีเดียวเลยก็ได้นะร้อย ร้อยแปดสิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นสามร้อยได้เหมือนกันเนาะโอเคป่ะอ่ะลุยต่อครับผม สิบสี่บอกว่าในการสอบถามผู้ไปเที่ยวเขาดินจำนวนร้อยคน พบว่าห้าสิบคนชอบช้างสามสิบห้าคนชอบลิงยี่สิบห้าคนชอบหมีอ่าเราก็ลองดูครับแผนภาพสามเซตอีกแล้ว สามเซตสามเซตแล้วก็ตีไปตีไป มีอะไรบ้างนะช้าง หมี ลิงโอเค แล้วโจบอกว่าอะไร โจบอกว่า สามสิบคนชอบช้างอย่างเดียวถูกป่ะแสดงว่าช้างอย่างเดียวคืออยู่ตรงนี้สามสิบคน ยี่สิบคนชอบหมีแต่ไม่ชอบลิงอ่ะเราก็มือเอามือปิดอะไรเอามือปิดลิงแสดงว่าเป็นไงครับยี่สิบคนอยู่ตรงนี้ เห็นป่ะชอบหมี แต่ไม่ลิงก็มือปิดลิงทิ้งเห็นป่ะ ง่ายไหมง่ายเห็นป่ะ สิบคนชอบช้างและลิงแต่ไม่ชอบหมีช้างและลิงอยู่ตรงไหนช้างและลิงอยู่ตรงนี้ เห็นป่ะช้างและลิงแต่ไม่ชอบหมีเอามือปิดหมีครับแสดงว่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ได้สิบคนถูกป่ะ เขียนป่ะ สิบคนชอบช้างและลิงแต่ไม่หมีก็มือปิดหมีไปตรงนี้ได้สิบโอเคป่ะ โจทย์บอกว่าอะไรอีก ถามว่ามีกี่คนไม่ชอบสัตว์ทั้งสามประเภทก็คือให้มันเป็น x อยู่ข้างนอก โอเคป่ะน้องบอกว่าอ้าวพี่แล้วจะทำไงต่อนี่ไงน้องมี keyword อยู่แล้วแต่น้องใช้หรือยัง โจทย์บอกว่าชอบหมีกี่คน ชอบหมีกี่คนวะยี่สิบห้าคนถูกป่ะยี่สิบห้าคนเนี่ยชอบหมีเห็นไหม มันไปแล้วยี่สิบแสดงว่าตัวนี้ก็คือห้าครับนี่ไง ง่ายป่ะง่ายมากเห็นไหมโอเคป่ะ แล้วลิงอ่ะลิงกี่คน สามสิบห้าคนชอบลิงไปแล้วสิบห้าเห็นป่ะแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบนั่นเอง โอเคไหม Universe คือหนึ่งร้อย นี่ไง โอเคป่ะเราก็ใช้หลักการเดิมอะครับนี่รวมกันไปเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสี่สิบ ห้าสิบแปดสิบแปดสิบห้าเราก็จะได้แปดสิบห้าครับบวก x เท่ากับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้น x ก็จะได้ย้ายแปดสิบห้าไปลบครับก็คือสิบห้าคนนั่นเอง ก็จบ ตอบเรียบร้อยง่ายไหมง่ายมากๆเลย โอเคเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝาก ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆ น้องๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที